สมมุติว่าเรานึกภาพไอ้ตรงคอวัวครับ สันคอของมันอะ chuck มันคือ chuck ใน chuck เนี่ย part เนี่ยมันแบ่งได้เป็นหลายส่วนมาก และส่วนหนึ่งที่อร่อยแล้วก็คนนิยมนำมากินกันก็คือ ในส่วนของเนื้อใบพายครับ ใบพายจะอยู่ในสันคอนี่แหละ หรือว่า oyster blade เราจะเอามาย่างตรงๆบนเตา Konro แบบนี้ครับ นี่คือเตาที่ไม่ได้มีความซับซ้อนอะไร คือมีถ่านอยู่ข้างล่าง แล้วก็มีตะแกรงอยู่ข้างบน เราย่างเพื่อคาดหวังอุณหภูมิความสุก medium rare to rare ครับ ส่วนด้านนอกครับเหมือนเดิมแบบที่เราชอบก็คือกรอบเกรียม crust แบบนี้ครับ แล้วพอหั่นออกมาข้างในดูสิ นี่ medium rare to rare กำลังดีครับ กินแบบนี้กำลังอร่อย เราอาจจะเคยเห็นมันเสิร์ฟอยู่ในร้านที่เป็นยากินิกุแบบสไลด์บางใช่ไหมครับทำแบบสเต็กแบบนี้ก็ได้อารมณ์ไปอีกแบบดีเหมือนกันครับ